จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ได้ หมี่กะทิพี่น้องมา นี่มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดไหนอย่าลืมคอมเมนต์ให้บองดนด้วยเด้อพี่น้อง มานี่ บองดนพาชิมมาพามาชิมหมี่กะทิพี่น้องแซ่บๆนี่กะทิเน้นๆเลยพี่น้องแบบนี้ผักก็ จัดเต็มคือเก่าพี่น้อง อยู่แล้วน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ยหอม มาแซ่บๆนำกัน นี่เน้นๆอย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ มันหอมมากพี่น้อง ครั้งแรกนะครับที่กินหมี่กะทิพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่เน้นๆอย่างนี้เลยพี่น้อง แซ่บ ลองทานเบิ้งเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บ อย่าลืมนะพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดไหนอย่าลืมคอมเมนต์ให้บองดน ใต้คลิปเลยเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย เข้ากันขนาด มา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กี่คำกี่คำก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ฟินมาก แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง มา คำสุดท้ายแล้ว แซ่บมากพี่น้อง วันนี้ได้หมี่กะทิ มาทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามบองดนด้วยเด้อ จุงกะบาด บ๊ายบาย